สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ มาแล้ว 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 พี่น้อง เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว วันนี้เราอยู่แสดงอยู่ที่เขาตาโลนะคะพี่น้อง ยังได้แสดงอยู่เด้อพี่น้องค่ะ แฟนคลับ FC แฟนคลับ แฟนหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง วันนี้อยู่ที่เขาตาโล พัทยาค่ะ ปากทางเขาตาโลค่ะพี่น้อง ยังแสดงอยู่เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าวันที่ 22 23 24 25 ป๋าช่วยพาม่วน งานกะถูกยกเลิกไปแล้วพี่น้อง แต่ว่าวันนี้เราแสดงอยู่นะคะ เริ่มจัดตั้งทำเวที แต่ว่าหิวพี่น้อง อยากอีกแล้ว อยากอีกแล้ว นี่ครับพี่น้อง กินก๋วยเตี๋ยว เขาเอิ้นก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆ ติแม่ <laughs> อันนี้ก๋วยเตี๋ยวก๊อกล็อก
จ้า
คุณแม่มาปรุงแม่ ของแม่ได้แล้ว ของหนูเอาเส้นเล็กค่ะ
น้ำตกน้ำใสคะ
เอาเป็นน้ำตกค่ะ
โอเค
ขายดีเนาะแม่เนาะ เข้ามานี่เนาะ
จ้า
<laughs> กาแฟนำบ่ กินกาแฟบ่เฮ้ย กินไหม
หัวฟู หากะตื่นพี่น้องเลย
เออ แต่ตื่นพี่น้อง ตื่นลงมาแล้วก็หิวบัดนี้ ตื่นมาแล้วก็หิวพี่น้องค่ะ
ทีมงานเขา ทีมงานเขา
เอากาแฟแก้วหนึ่งจ้ะ อันไหนแม่ เอาน้ำตก น้ำส้มก็หมดแล้วทีนี้ อีหยังล่ะนี่ ซอส พี่น้องขา มาเด้อพี่น้อง เติมพลังด้วยก๋วยเตี๋ยว ตอนนี้กำลังมาลงมาเลงเคียงข้าง กำลังจัดเตรียมเวทีค่ะพี่น้อง มื้อแลงเฮาพบพ้อกันคือเก่าเด้อค่ะ มาส่งทาง มาส่งทางพี่น้อง
เขียวนี่เขายกเลิกในกรุงเทพฯ
ในกรุงเทพฯยกเลิกเสร็จเบิดแล้ว 22 23 24 25 แต่ว่ามื้อนี้ยังบ่ทันได้ยกเลิก ให้พี่น้องมาส่งทางเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนกลับอีสานเด้อค่ะ
เออ นั่นล่ะ
ก่อนจะกลับอีสาน
อีสาน
มื้อนี้พัทยาค่ะ พัทยาเขาตาโล พี่น้องพากันมาหลายๆ เด้อ มาส่งทางแม่นางตองอู และก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้อง
เส้นเล็กใช่ไหมคะ
บีมจะเอาเส้นอะไร
เส้นอะไร เส้นเล็ก เส้นใหญ่
บีมถือให้หน่อย ถ้าจะปรุง ถือกล้องให้หน่อย ถ้าจะปรุงมันก๋วยเตี๋ยว
เส้นนี้ บาง
แม่แบบนั้นซ่อนกับตะเกียบ
ถึงแล้ว
มาเด้อค่ะพี่น้องกินก๋วยเตี๋ยว
จะเซฟนะครับ
แม่นตาแซ่บ
อะไรมาอีก
มาเด้อพี่น้องก๋วยเตี๋ยวเด้อเบิ่งตาแซ่บตาแซ่บ ยังไงกัน
หน่อย
โอ้ย
ตายหมด
ฟาดหัวแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยว
จบไปนะพี่ขายก๋วยเตี๋ยวไม่ได้เลยนะ
อันตรายครับ เวทียังไม่เสร็จ
จ้า
อย่าเพิ่งเข้าไปเด็ดขาด
ข้ามข้ามข้ามก๋วยเตี๋ยวทางอ้อมซะแล้ว
แม่สองถ้วยแล้วก็ เท่าไหร่แม่
สองถ้วย60 บาทจ้า ธรรมดาถ้วยละ30
เบิ่งครับ เรียบร้อย
แซ่บหลายพี่น้องค่ะ กาแฟจากบ้านอ้าย
อ๋อ กินก๋วยเตี๋ยวแล้วมีน้ำพร้อมครับ
สามารถบ่ได้
สองแก้ว
รอที่ใส่
ตบด้วยกาแฟ กินก๋วยเตี๋ยวตบด้วยกาแฟ
เย็นตาโฟได้แล้วมาเบิ่งเย็นตาโฟ ของเธออันบ่
ของฉัน
ฮะ
ของฉัน
เดี๋ยวยังเย็นตาโฟ
เป็นไรคะ
เย็นตาโฟครับพี่น้อง
ธรรมดานะคะ
เอา มีเงินบ่
ไหนล่ะของคุณ
อาจกอันในกระเป๋า
บ่มีคนเงิน
ฮะ
บ่มีคนเงิน มีอยู่20 บาท
เดี๋ยวนี่มีเงินในกระเป๋า
มี
เอาปรุง นี่แหละครับพี่น้อง เติมพลังด้วยก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เริ่มทำการแสดงมื้อนี้นะคะ เย็นนี้เจอกันนะคะ ปากทางเขาตาโล มาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันหลายๆ เด้อค่ะพี่น้อง ส่งทางทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับแม่นางตองอูกลับอีสานครับพี่น้อง เพราะว่า 22 23 24 25 ก็คืองานป่าช่วยถูกยกเลิกแล้วนะคะ วันนี้ แต่วันนี้เรายังเล่นอยู่นะคะ ทำการแสดงอยู่นะคะ ตกใจเบิด
เส้นเล็กแห้งของใครเอ่ย
ไป อย่าใส่หลายๆ มันเผ็ด โอเคไป เอาถือไปให้นะ ไป หาที่นั่งกินก่อนพี่น้อง มาเด้อค่ะพี่น้อง กินเตี๋ยว กินเตี๋ยวค่ะ เป็นตาเผ็ดฮ้าย ใส่หลายคัก อันนั้นก็ได้ คันยามเผ็ดแล้วก็จ่มเผ็ด บัดนี้เผ็ด เผ็ด เผ็ด กินบ่ได้บัดนี้ เอาออก อ่ะ โอเคเด้อค่ะพี่น้อง พบพ้อกันมื้อแลงนะคะ เจอกันเย็นนี้นะคะ ปากทางเขาตาโล พัทยาค่ะ พี่น้อง
ส่งทาง
นะคะ มาพบพ้อมาส่งทางกันกับให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง จ้า ใจหายเบิดแล้วพี่น้อง แม่บุญก็ว่าใจหายเบิดแล้วว่าซั่นนะพี่น้อง งานถืกยกเลิกเลี่ยงไปเลี่ยงไปเลี่ยงไป ขอให้ยกเลิกแค่งานส่ำนี้ งานหน้าก็ให้มันเล่นได้เด้อพี่น้องเด้อ ให้มันผ่านพ้นไปด้วยดี ให้กำลังแรงเชียร์แรงใจทีมงานค่ะ พบพ้อกันใหม่ เดี๋ยวแม่นางตองอูขออนุญาตกินเตี๋ยวก่อน แล้วก็จะไปหาเก็บผ้าอาบน้ำพี่น้อง แต่งหน้า เพราะว่ามื้อนี้เฮาก็จะเซฟตี้ในเวลาเล่นตั้งแต่หัวค่ำ เล่นตั้งแต่ประมาณทุ่มหนึ่งจนถึงตี 2 ค่ะ <coughs> พบพ้อกันพี่น้อง อย่าลืมนะคะ เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนเวลาลงคลิปนะคะ จะได้เบิ่งง่ายๆนะคะ อ่ะ โอเคค่ะพี่น้องค่ะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ มื้อนี้ขอลาไปแล้ว คลิปนี้ขอลาไปแล้วค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ